วันที่ 1 ธันวาคม 2566 นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในฐานะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ได้โพสต์ข้อความเผยแผนงานปีหน้า ในการประชุมคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์ระบุว่าแผนงานปีหน้าเริ่มแล้วค่ะ ประชุมคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์เมื่อวานนี้ ทั้ง 12 คณะจาก 11 อุตสาหกรรม ได้เสนองบประมาณ เพื่อเตรียมดำเนินการในปีหน้าค่ะ โดยหลังจากนี้เราจะเสนองบประมาณตามลำดับขั้นตอนต่อไป และอีกหนึ่งเรื่องใหญ่และน่าตื่นเต้น คือแผนงานใหญ่ปีหน้า วันสงกรานต์จะไม่ใช่แค่เทศกาลแบบในอดีตที่ผ่านมา แต่เราจะจัดงานใหญ่ มหาสงกรานต์ World Water Festival The Songkran Phenomenon เราจะปักหมุดให้สงกรานต์ในไทยปีหน้า เป็นเทศกาลที่คนทั้งโลกต้องบินมาเล่นที่บ้านเรา และสงกรานต์ปีหน้าเราจะไม่เล่นน้ำแค่ 3 วันนะคะ แต่จะจัดงานกันทั้งเดือน ทยอยจัดกันทั้ง 77 จังหวัด เตรียมวางแผนกันได้เลยนะคะ ว่าสัปดาห์ไหนของเดือนเมษายน อยากจะไปเล่นน้ำสงกรานต์กันที่จังหวัดไหนค่ะ มาร่วมทำให้สงกรานต์บ้านเรา เป็นเทศกาลที่ทั่วโลกต้องปักหมุดมาเล่นน้ำที่บ้านเรา และทำให้ประเทศไทยติด1ใน 10 ประเทศสุดยอดเฟสติวัลโลกค่ะ